ตลอดเวลาฉันตามหาความสุดในแบบตัวเองที่เป็นของฉันเพียงหนึ่งเดียว แล้วฉันก็เจอ All New Forza 350 สกูตเตอร์ขนาดใหญ่ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพ รวมทั้งฟังก์ชันที่เหนือชั้น เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากมาย มาพร้อมสีสี สีดำ สีขาวน้ำเงิน สีแดงดำ และสีน้ำเงินดำ สกูตเตอร์ที่มาในสไตล์สปอร์ตไม่เหมือนใคร แล้วคุณจะได้พบ และเป็นเจ้าของกับความสุดในแบบฉบับของคุณที่เป็นที่หนึ่งเพียงหนึ่งเดียว ได้แล้วที่ Honda สาธุเจริญยนต์พระราม 3 Only for the greatest พอที่สุดมีเพียงหนึ่งเดียว